ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ผมได้ไอ้อันนี้ฟรีนี่ นี่ นี่ นี่ได้แถมได้กอสมบัตินี้อ้าวอ๋อ แถมได้คนนี้ด้วยแถมได้รถบัสนี้โอ้ยเดี๋ยวเรื่องอะไรกดไปเลย นี่ได้มาแล้วว้าว ยอด ว้าว epic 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 เต้นเลยคุณผู้ชมเต้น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  เต้นเต้น โอ้ มา โอ้ดูเงินดิเอาทำไมเงินเพิ่มไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ นี่รถบัสได้ฟรีด้วย จริงๆผมยังไม่ได้ซื้อรถบัสเลยนะ อ่าแต่แต่พอได้นี้ฟรีมันก็ให้ไปเลยครับ สุดยอด เฮ้ยมันให้ตัวละครผมนี่นะ นี่ไง อ๋อ มาเชียร์นะ มาอัพ เงินพอแล้วก็ต้องเอามาอัปเกรด เงินหมดภายพริบตา เงิน ใช้ตัวนี้แข่งนี้ก็ดี ว่ายข้ามน้ำมัน โอ้ ไปเลยไปเลยพวกไปเลย ไปเลย เอาไหม นี่ โหเร็วมาก เร็วมากคุณผู้ชม เร็วเร็วเร็ว ว้า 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 โอ้ย แมนมันแมน แมนจ้า ว้าย เฮ้ยดูหัวดิเมื่อกี้เอามาดิเรื่องมันซะ ฉันจะใส่กับครับวายวายตายตาย วาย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 เราจะจะจะ วาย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 จะตายจะตายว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 ายแย่ เนี่ยชนะ เนี่ยคนหล่อเท่ครับ โอ้โห ไม่น่าอัดคลิปเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย ดีนะมาแค่ภาพแต่ว่าถ้าโฆษณามานี่จบเลย เฮ้ยได้นี่ฟรีเอ้ยไม่ใช่ต้องจับเวลาสิบสองชั่วโมงโอ้ตายตาย แมน แมนแมน เฮ้ยขึ้นได้ไหมเฮ้ยขึ้นได้แล้ว ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า เงี้ยโอ้โห เงี้ย สับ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  เข้าที่เส้นชัยมันได้อย่างเพลง แมนแมนแมน มาดิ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  มาดิยกล้อมาเลยยกล้อ ยกล้อยกล้อ ข้ามมาด้วยโอ้ยโอ้ ตายเลยจะโดนแสงมาดิตายแล้วข่อยจะโดนแสงเลยข่อยจะโดนแสงอ่ะ เราทำไมข่อยตาย ไปเลยข่อยจะไม่ยอมแพ้คราวนี้ คราวนี้ข่อยจะไม่ยอมแพ้ คราวนี้ข่อยจะไม่ยอมแพ้ ไปไป เงี้ยเงี้ย เงี้ยโอ้เข้าใจอยู่แค่นี้แง่ ดูดูภาพ จับตัวด้วย โอ้มา เงี้ย แม่ แม่แม่แม่ ใครจะไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเมื่อกี้ใครขอหัก เมื่อวานผมน่าจะได้ปล่อยคลิปเอิ่มอะไรนะ เอิ่ม เอิ่ม เอิ่มมหา พอดี อะไรไม่รู้ลืม จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดูชื่อคลิปเองแล้วกันนะครับคุณผู้ชม แมน นี่ยกล้อยกล้อ โอ้โห ว้า วายเจ้างัว ว้าวได้แมคโคร สวัสดีเจ้าแมคโครอุ้ยทำไมท่าเขา ขับแมคโครทำไมหมื่นห้านี่โคตรแพงอ่ะ เมื่อกี้บอกว่าถูกถูกอยู่เลยแต่อันนี้หมื่นห้าบอกว่าแพงแก ดูรถบัสดิรถบัสก็ยังสวยดูดูอัปเกรดรถบัสไหม เอาค่อยอัปเกรดแล้วกัน พออัปเกรดรถคันนี้เสร็จเอามาอัปเกรดคันนี้เลยพอถึงยี่สิบทั้งหมดเนี่ย จะเอามาอัปเกรดคันนี้ให้ถึงยี่สิบแล้วก็เราเอาอัปเกรดรถบัส ให้มันถึงคันสุดท้ายไปเลยมันจะได้เร็วๆครับคุณผู้ชม เป็นไงความคิดดีนี่ไอเดีย <laughs> เอ้ยได้นี่ ว้าวได้สองอันเลยว้าว ซื้อยาน เอา เอ้ยซื้อซื้อคันนี้ได้แล้วเอ้ยแป๊บเดียวก็ซื้อได้แล้วว้าว เอิ่มเอิ่ม ซื้อวะ <laughs> เงินหมด เฮ้ยมีหลังคาเพิ่มขึ้นมาว้าสุดยอด เงิน เงินเงิน เงิน เฮ้ยอย่าอย่าแซงนะรถบัส อย่าแซงไฟ ใส่ไข่แน่ใส่ไข่แน่เอ้ยใส่ไข่แน่โอเค ไม่ต้องใส่ไข่แน่และรถบัสเออเออ <laughs> ไม่ต้องใส่ไข่แน่นะรถบัสเออไปเลย ไม่ต้องช่วยเหลือนะรถบัสใส่ไข่แน่ไม่ต้องนะ <laughs> ไม่ต้องกันซอยไข่แน่ซอยไข่นออะไรเนี่ย ป้า ชาเออ ตายแล้วคุณขอหาเรียกรถพยาบาลตู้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 ตาย ไปเรียกรถพยาบาลตู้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  ไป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 อ๋อฮะอ๋อฮะ ชนชนมาดิ มาดิรถแก <laughs> มาดิรถเอิ่ม รถ รถสับ รถโบราณ <laughs> มาดิรถโบราณ โอ้ยเอ้ยซอยไฟแน่ซอยไฟแน่โอเค แน่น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  โอ้ยตายแก ตายโคตรตายตายตาย เฮ้ย ติ๊กต็อกอ่ะ ไม่ให้ดูหรอกคุณผู้ชมผมขี้เกียจดู ว้าย ฮะ ฮะ ต่อไปเป็นด่านนี้นี่ นี่โอ้ยโอ้ยรถคันนี้เลยเหรอจะสู้ไหวไหมนี่แมนแมนแมนเอาทำไมช้าจังเลย รถคันเริ่มต้นจากเร็วกว่าเลยดู หันมีน้ำใจเกรงใจสารคดีนี้บ้างนี่ <laughs> เอานี่มันสารคดีเหรอนี่ อันนี้มันยูทูบไม่ใช่สารคดี อันนี้มันเป็นช่องผมไม่ใช่สารคดีผม โอ้โหตายตาย <laughs> ตาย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  โอ้โหคุณผู้ชมแบบตาย แหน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  มาดีมาดีเอิม รถควันไหม <laughs> อืมแม่นแม่นโอ้ยจะตายซะใครแน่ แหนแหน เต็มกายดูสิเลย เต็มกายดูสิเลย ว้าว ว้าวว้าว วน วนว้าวโอ้โอ้ ไม่พ้นโอ้ยไม่พ้นด้วย แง่ สุดยอด มันทึกเอาไว้เป็นเกย์อ่ะ บ๊ายบายนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย บายสักคะเนสักคะเน